คิดว่าเราเริ่มฟุ่มเฟือยกับ luxury item เนี่ยมันควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ wealth ที่คุณดิวควรจะแนะนำทุกคนครับ
คืออย่างนี้ไอ้คำว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คือไลฟ์สไตล์ที่ผมใช้อยู่อ่ะเงินมัน มันใช้ไม่ทันอ่ะ
อืม
เออคือมัน cover แล้วคือเราก็ ประหยัด แล้วเราก็ใช้ไม่ทันเราก็เอาเงินเนี่ยกลับเข้าไป
ลงทุน
reinvest อีก
อืมมันก็
ปีหน้าแม่งได้มากกว่าเดิมอีกแล้วคือเราก็ทบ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 มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งมันโตมากซะจนแบบเออถ้าเราไม่ใช้วันนี้แล้วผมไปใช้ตอนผมอายุหกสิบผม
compound
enjoy ไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็เลยคิดว่าโอเคช่วงเนี้ยสี่สิบกว่าก็เริ่มใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยรถซุปเปอร์คาร์ก็แทบไม่เหลือแล้วนะมีอยู่สองสามคันเอง
อืม เฮ้ยแต่ผมเห็นเป็นร้อยเลยไม่ใช่เหรอครับ
มันขายไปหมดแล้ว
โอ้
แล้วก็เอาเงินกลับมา invest ปัจจุบันขายไปเอาเงินกลับมาเนี่ยปีนึงผมได้ปันผลประมาณห้าหกสิบล้านนะ
โอ้โห
เออก็ได้ปีละสองคันฟรีอ่ะ อืมแล้วก็
อืมเปลี่ยนจาก liability เป็น asset เออทุกคน
ใช่แล้วก็พอวันหนึ่งที่มีเงินมากๆหน่อยแล้วก็บริจาคทุกปีผมจะทำบุญประมาณไม่ใช่ผมอ่ะผมกับแม่ทำบุญประมาณปีหนึ่งตั้งเป้าไว้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรายรับ
อืม
คือถ้าผมไปรับเครื่องราชนี่ผมมีเยอะมากเลยนะคือแต่ผมไม่เคยเอาเลยไงเออคือเหมือนแบบเรา
อืม
เราทำแล้วเราก็ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแต่แต่ที่พูดนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะแม่งจะชอบมีคนมาพูดว่ารวยๆก็บริจาคซะมั่ง แบบคนที่มาคอมเมนต์ตามโซเชียลอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ครับ
ถามพูดจริงนะคุณท็อปเสือก
<laughs>
ไอ้เฮียตอนกูลำบากก็ไม่มีใครช่วยกู ทุกวันนี้กูก็ทำมาเองแล้วพอกูบอกว่ามึงบอกว่ากูรวยให้บริจาคมึงไม่บริจาควะ
อืม
เสือก